สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ วันนี้เนี่ย เรามีสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเป็นพระ กริ่งนะครับกริ่งปวเรศทองคำเนี่ยแหละนะครับต้องบอกว่า ผู้ที่เอามานะครับคือพี่แสนชัยนะครับซึ่ง พระเนี่ยท่านก็ไม่ได้ซื้อหามานะครับก็เป็นลักษณะของ มีคนที่ เหมือนเอามาใช้หนี้นะครับรวมๆรวมๆกันมานะครับบางทีดูบางองค์ก็ดูเป็นทองเหลืองดูเป็นทองคำซึ่งนะครับก็อาจจะไม่ทราบว่า นะครับมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับต้องบอกว่า พระครับถ้าเราจะดูว่าเป็นทองคำเนี่ยนะครับ เราไม่หนึ่งนะครับ ประสบการณ์เนี่ยร้านทองเองเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมีประสบการณ์ขายทองมากว่ายี่สิบปีสามสิบปีเนี่ย ดูพลาดก็ดูมาแล้วนะครับสอง ถึงจะมีเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ก็ตามนะครับถ้าดูทองคำเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าทองเนี่ยเป็นเก่าหรือเป็นใหม่เพราะว่าทองใหม่กับเก่าเนี่ยนะครับมีคุณค่าแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราใช้นวัตกรรมที่เป็นเครื่องโรสนะครับที่จะดูวันนี้เนี่ยเราจะดูด้วยว่าลักษณะของพระทองคำเนี่ยนะครับเป็นทองเก่าหรือใหม่หรือเป็นทองชุบหรือไม่ชุบหรือจริงๆแล้วนะเป็นทองดอกบวบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ นะครับก็นี้ดูไปพร้อมกันนะครับการดูกล้องกำลังสูงเนี่ยถามว่าเราสามารถดูแล้วบอกความเป็นทองคำได้ไหมนะครับต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ เพราะว่าพระที่ชุบทองนะครับเวลาส่องมาก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน หรือพระที่เป็นทองดอกบวบบางทีก็เป็นลักษณะเดียวเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นการดูกล้องเนี่ยนะครับถามว่าเวลาเราดูเราดูอะไรนะครับถ้าเป็นพระกริ่งปวเรศปกตินะครับเราจะดูพวกกลุ่มที่เป็นรอยตะไบด้วยคราวนี้อันนี้มีจุดสังเกตนะครับว่าตกลงพระอันนี้ชุบหรือไม่นะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือว่าเราเจอลักษณะของรอยตะไบแต่งเนี่ยที่ผิวองค์พระนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นพระที่ชุบมานะครับ ก็ต่อให้แต่งตะไบมาแล้วชุบมามันก็จะเรียบกว่านี้นะครับแต่พระในลักษณะนี้ก็คือเป็นการที่เป็นทองอยู่แล้วแล้วมีการตะไบเพราะฉะนั้นถ้าเจอลักษณะนี้แปลว่าเนี่ยองค์เนี้ยดูจากเบื้องต้นนะครับไม่ได้ชุบทองแล้วนะครับอ่าสองนะครับ แต่ว่าจะเป็นทองแท้หรือไม่เนี่ยหรือว่าเป็นทองดอกบวบเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นลักษณะพระชุบแน่นอนนะครับเพราะว่าการแต่งตะไบเนี่ยมีเกือบทั้งองค์นะครับมีทั้งองค์ดีกว่า นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยตะไบนะครับแต่ว่า หากเทียบกับพระที่เป็นเนื้อนวะแล้วเนี่ยมีความแตกต่างนะครับส่วนจุดที่ไม่มีตะไบเลยมีไหมครับมีนะครับมี มีไหมอันนี้เราซูมลึกดูนะก็ไม่มีนะครับอันนี้ให้ดูผิวละเอียดนะครับ ท่านที่ดูพระนะครับเนี่ยเนื้อเวลาเราดูพระ กริ่งปวเรศเนี่ยนะครับที่เวลาดูผิวที่มีความนวลเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอลายพวกนี้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับเนี่ย นี่ครับ รอยทั้งหมดนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพระกริ่งปวเรศที่เป็นเนื้อนวะ ลักษณะลายเนี่ยในการแต่งตะไบเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับซึ่งเนี่ยนะนั่นจะเป็นอีกหลักการหนึ่งที่เราดูว่าแน่นอนแล้วว่าไม่ได้เป็นพระที่เป็นลักษณะชุบหรือถ้าชุบมาแล้วมาตะไบเนี่ยก็จะเห็นไปเข้าสู่ผิวเนื้อในนะครับอ่าคราวนี้ถามว่าดูแค่นี้รู้ไหมไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์แล้วก็ดูความถ่วงจำเพาะครับ คราวนี้นะครับถ้าเราดูอย่างนี้ครับลักษณะเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า พระนะครับถ้าเกิดคนดูบ่อยเนี่ยจะทราบว่า อ่า มีการแต่งตะไบก็จริงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แต่งตะไบเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าตะไบเยอะนะครับ พระเนี่ยจะนวลกว่านี้ เวลาดูผิวจะได้กว่านี้จะไม่มันเงาขนาดนี้นะครับก็แปลว่ามีแหละนะครับแต่ว่าบางคนดูแบบนี้อาจจะบอกเอ๊ะทองเหลืองหรือเปล่านะครับเป็นไปได้แต่อย่างผมเนี่ยมีการสัมผัสเนี่ยผมทราบน้ำหนักแล้วนะว่า น้ำหนักเนี่ยไม่ได้เป็นทองเหลืองแน่นะครับแล้วก็ ลักษณะนะครับของ อ่า พระเกศข้างบนนะครับที่เป็นมวยผมเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะตอกด้วยนะครับก็มีหลายอย่างนะครับ ไว้เดี๋ยวเราทำเรื่องพระกริ่งปวเรศนะครับเดี๋ยวจะอธิบายมาตรฐานโดยละเอียดนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ก่อน และเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์ความถ่วงจำเพาะดูนะครับ นะครับคราวนี้เราจะเห็น พระนะที่สแกนมาดูครับ นะครับค่าที่ได้นะครับเราพบว่ามีทองคำนะครับเฉลี่ยเจ็ดจุดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นหลักสำคัญนะครับถ้าเป็นพระโบราณส่วนใหญ่เนี่ยทองคำก็จะมีอยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับ แล้วก็ที่เราพบอีกนะครับมันจะไม่เหมือนกับสมัยที่ทำทองคำมันจะมาเก้าสิบเลยนะครับ และที่สำคัญคือพระนี่ก็ไม่ได้มาจากการซื้อหานะครับ ค่าเงินนะครับ silver เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี copper ทองแดงอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นะครับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง Load Analyzer นะครับซึ่งสามารถตรวจได้ถึงขนาดสารปนเปื้อนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจอครับ วัตถุโบราณไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อนวะเนื้อสัตตะนะครับเนื้อเบญจาคือเนื้อเก้าเนื้อเจ็ดเนื้อห้านะครับจะมีทองคำด้วยทั้งหมดและที่สำคัญคือจะมี mercury นะครับคือมีประหลอดนะครับอยู่ด้วยนะครับนี่คือของที่จะเจอในโบราณนะครับแล้วก็มีแอนติโมนีนะครับคือพลวงนะครับ จากนั้นมีสังกะสีนะครับไม่เยอะนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับจะมีสังกะสีเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีนะครับ ที่เหลือเล็กน้อยนะครับธาตุอื่นๆออสเมียมจริงๆก็เจอในพวกโลหะเก่าๆเหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้าเป็นทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอยากจะรู้ แปดสิบ จริงนะครับเดี๋ยวเราไปดูความถ่วงจำเพาะครับ นะครับคราวนี้พอเราชั่งในน้ำนะครับออกมานะครับ ในส่วนของพระองค์นี้เนี่ยนะครับเราพบนะครับความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ สิบห้าจุดศูนย์ เนี่ยถ้าเราไปดูในเนื้อที่เป็นเนื้อทองนะครับ ความถ่วงจำเพาะเนี่ยต้องอยู่ที่ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเทียบแล้วเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ใกล้เคียงกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับถ้าเราหารกันจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ นะครับนี่เราปรับค่าก็จะเป็น สิบแปด เค นะครับซึ่งปกติทองคำจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เค นะครับอันนี้คือทั้งองค์นะครับทั้งองค์นี้นะครับมีอยู่ สิบแปด เค เพราะฉะนั้นเวลาคิดเป็นสัดส่วนคือ สิบแปด ส่วน ยี่สิบสี่ คูณร้อยนะครับ นี่นะครับ เราก็คิดเป็น สิบแปด หาร ยี่สิบสี่ คูณร้อยนะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ชัวร์ที่สุดนะครับ คือสแกนในเบื้องต้น พอมาวัดความถ่วงเฉพาะแล้วเท่ากับพระ กริ่งองค์นี้นะครับ มีทองคำในองค์ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเนี้ยนะอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับว่าถ้าเราสแกนเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์มาแล้วเนี่ยเราก็จะเจออยู่ประมาณสัก แปดสิบ เนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นพระเก่านะครับ แล้วก็ชั่งความถ่วงเฉพาะเนี่ยก็อาจจะอยู่เจ็ดสิบขึ้น นะครับถึงแปดสิบกว่าๆซึ่งจะไม่มีนะครับที่ออกมาเป็นพระที่เป็นทองคำเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าเนื้อพระเนี่ยเป็น เรียกว่าพระใหม่แล้วนะครับ แล้วก็องค์นี้เนี่ยเจ้าของเองคุณแสนชัยเนี่ยก็ได้มาตั้งแต่ ช่วงปี สี่สิบ นะครับ ก็นานแล้วด้วยนะครับ แต่สำคัญที่สุดคือการทดลองครับ นะครับ อย่างที่ดูไปแล้วนะครับ ในลักษณะของพระที่เป็นทองคำนะครับ เราจะต้องใช้หลักการเหตุผลหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้วยทั้งหมดนะครับ ถึงจะสามารถบอกได้นะครับว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เพียงแค่ดูตาเปล่าเท่านั้นนะครับ และกระบวนการเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะครับ มีการใช้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ และความละเอียดที่เราดูเป็นระดับลึกเนี่ยเพราะเราต้องการดูว่า ธาตุครับในการใช้สร้างองค์พระเนี่ยมันจะมีหลักการอยู่ครับที่เคยบอกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนวะก็คือเนื้อเก้านะครับ เนื้อสัตตะคือเนื้อเจ็ดนะครับ เนื้อเบญจเนื้อห้าเหล่านี้เนี่ยจริงๆมีทองคำผสมอยู่ มีประหลอดนะครับ มีพลวงประหลอดนี่ถือว่าเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั้นหากเราเจอเนี่ยนะครับก็ถือว่ามั่นใจได้ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ไม่มีความรู้ครับ ก็อาจหนึ่งคือเจอแต่มองว่าแต่เจอมันก็ต้องใช้เครื่องมือที่ละเอียดอีกนะครับสองคืออาจจะไม่เจอ ก็ไม่รู้อีกนะครับ แล้วทองคำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องสแกนมาได้ร้อยหรือเก้าสิบหกนะครับ เพราะมาตรฐานทองคำเนี่ยเพิ่งมีมาไม่นานนี่นะครับ มันการสแกนมาอย่างที่ผมพูดไปตลอดคลิปนะครับคือว่าเวลาสแกนเนี่ยมันจะเจออยู่ประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เวลาไปวัดความสูงเฉพาะนะครับ ถ้าเกิดเป็นพระทองคำจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะไม่มีร้อยแต่ถ้าท่านไปเจอปุ๊บนะครับ เป็นทองคำร้อยเลยเนี่ย อันนี้ให้ให้รู้ไว้เลยว่าน่าจะเป็นพระใหม่นะครับ แล้วถ้าไม่เจอประหลอดด้วย ไม่เจอพลวงด้วยนะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีบางคนอ้าวทำไมต้องใส่พลวง ถ้าเป็นคนที่ศึกษานะครับ เนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้ออ่าเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยนะก็ใส่นะครับ เนื้อที่เป็นเนื้อโลหะที่เป็นสัตตะเนื้อนวะก็มีพลวงหมดนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ต้องศึกษาด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเรามีแค่เครื่องอย่างเดียวนะครับ หรือเราไม่มีเลยแล้วเราเราจะไปคาดการณ์ได้เพราะเนี่ยบางทีของดีนะถ้าเราไม่มีความรู้ เราก็อาจจะ เรียกว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นของดีก็เสียของอีกใช้คำนี้ครับ หรือเป็นของดีแต่เราอธิบายผิดวิธี มันก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจจากของดีนั้นก็เป็นของปลอมอีกมันพวกนี้ละเอียดอ่อนนะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ส่วนหลักสูตรนะครับ วิชาชีพเฉพาะการดูพระสมเด็จนะครับ รุ่นสองนะครับ มีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทางวิทยาลัยสารพัดช่างจะประกาศนะครับ อยู่อบรมสองวันนะครับ คราวนี้ติดกันละตามคำเรียกร้องนะครับ เป็นวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ นะครับเดี๋ยวเขาประกาศก็สามารถจองได้แล้วจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีหลักสูตรดูพระไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อโลหะเดี๋ยวเตรียมคลอดแล้วนะครับ ซึ่งเบื้องต้นจะเป็นลักแบบนี้เป็นลักษณะการดูพระโลหะโลหะโดยรวมนะครับ โดยที่เราจะมีตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งปวเรศนะครับพระหลวงพ่อเงิน นะครับหลวงพ่อเดิมต่างๆเนี่ยนะก็จะขึ้นมานะครับทำมาอธิบายแล้ววิธีการหลอมการหล่อโลหะต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้องค์ความรู้ทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยท่านได้และเดี๋ยวจะมีอีกหลักสูตรหนึ่งเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราเดินหน้าทั้งหมดนะครับอย่างเต็มที่เพื่อให้เป็นสากลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพระตัวอย่างนะครับจากพี่แสนชัยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ